สวัสดีครับ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน ว้าว เอาในขอเสียงวัยรุ่นหน่อยล่ะ โอเค มองแค่เดินไปมองให้เราจ้องทำไม ยังไม่เข้าใจเลยสักที หลายปีที่ไม่ตามไปผู้ชมคนเดียวผู้ชายที่อายผู้ผู้ชายอยากรู้ใจคุณเอ๋ย ว่าเธอคิดยังไง หากเธอ จะเคยบอกใช่ไหม ให้ช้ำฉันเขินแบบนี้ โอ้ย ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะ เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน ความน่ารักของเซ็กซี่ดังๆล่ะ สุดยอดมาก ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่ เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน Oh yeah.
พอแล้วมั้ง พอเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะก็นะครับวันนี้ พบกับใครฮะ ใช่แล้วริทไงจะใครล่ะ ดีใจมากนะครับ โตโน่ก็มา นี่ริทเองนี่ริทเองนะฮะก็วันนี้นะฮะก็ดีใจมากนะครับที่ได้มาพบปะกับทุกคนนะฮะ เนื่องในงานวันเด็กใช่ไหมฮะวันนี้ ไหนไหนเด็กบ้างไหนขอขอมือเด็กหน่อย เออ โทษโทษนะฮะ เด็กนี่มันนับแต่ศูนย์ถึงสี่สิบหรือเปล่าฮะ ไม่ใช่นะ ห้าสิบเลยนะฮะ ตายแล้วก็มีเด็กๆมานะครับมากมายนะครับมีเด็กจริงนะครับเด็กจริงอยู่นี่เห็นอยู่เนี่ยเออหน้าตาน่ารักนะ เด็กจริงนะครับเด็กจริงอยู่แถวนี้นะครับเด็กปลอมก็จะอยู่ข้างหลังนะฮะ ฮะ เด็กอยู่เนาะ อืมเอาที่สบายใจเลย นะฮะก็ดีใจนะครับวันนี้ที่ได้มา พบปะทุกคนมาร้องเพลงทุกคนฟังนะครับอันนี้ก็เป็นงานแรกของริทเลยนะครับตั้งแต่ปีใหม่มานะครับก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยครับสวัสดีปีใหม่นะครับ นะ เขาสวัสดีไปนานแล้วแหละนะฮะนี่วันที่ วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ ไม่รู้วันไม่รู้คืน วันที่เก้านะครับวันนี้คำขวัญวันเด็กปีนี้ของเรา นะฮะ ไหนอยากให้เด็กอยากให้เด็กน้อยตอบอ่ะไหนลองตอบคำขวัญวันเด็กให้ถ้าเกิดตอบได้พี่ลิไม่มีรางวัลให้เลย อ้าว น้องบอกตอบทำไมวะอ่ะไหนไหนคำขวัญวันเด็กว่าไงฮะ
เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต
โอ้ยสุดยอด ตอนเด็กๆพี่ลิก็ท่องคำขวัญวันเด็กได้ทุกปีเลย นะฮะแต่โตมาพี่ลิก็ไม่ค่อยได้ดูคำขวัญนะฮะมันเกินเด็กไปแล้วนะตอนนี้นะฮะครับอ๋อให้น้องมีรางวัลให้ด้วยอู้คนเก่งมีรางวัลให้ด้วยครับ ครับ ดีใจใหญ่เลยนะฮะรางวัลยังมีอีกเรื่อยๆใช่ไหมฮะเดี๋ยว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 ค่อยมีนะฮะมีอะไรอยากตอบคำถามไหมครับจะได้รางวัลถามมาเลย น้องบอกคำตอบมาเดี๋ยวพี่ถามคำถามให้ ถามงงเฮ้ยเด็กสมัยนี้เขาเก่งเนาะ พอลิศพูดงงพวกเขาแบบอะไรของแก หน้าน้องแบบเบี่ยงมาแต่ไกลนะฮะสุดยอดมากจริงนะฮะเออนะครับเด็กดีมันเพียรเรียนรู้สู่อนาคตนะครับ ก็นะครับคำขวัญวันเด็กปีนี้ ฮะ บังแสงไว้แสบตา นะฮะจ้ะ อ่ะนะครับก็วันนี้นะครับเตรียมเพลงนะครับเป็นเพลงสนุกสนานมาทั้งนั้นเลยนะครับ ฝนไม่ได้ตกใช่ไหมครับ อ่าก็เห็นเสียงน้ำหยดๆนะครับน้ำพุนี่เองนะฮะก็เพลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับเรามาร้องเพลงไปด้วยกันดีกว่านะครับเพลงนี้นะครับใครร้องตามได้อยากให้ช่วยร้องนะครับใครเต้นได้อยากให้ช่วยเต้นนะครับเพลงนี้คิดถึงซึ้งป่ะครับ ที่ความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาดูขาดเธอมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ไปที่ลันลาไม่ใจที่ลันลามีแต่เธอไม่มีแต่ดาวชัว โอ้เธอช่วยหัน และคนมันหน่อยหัวใจไม่เจอเธอ รักได้ไหม ไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวและขาดไป ตะโกนดังๆให้มันชื่นใจรักและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆ บอกรัก
ที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงใครให้ฉันฟังจนซึ้งใจอยากจะขอซ้ำคำฝากไว้ I miss you เอาขอเสียงคนน่ารักหน่อย น่ารักมาก โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ไม่ได้โกงไม่ได้ตีไม่ได้หนีไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันวิวว่าอยากเจอ พอจะมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เออ โอ้เธอช่วยหันมาหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมก็อยากให้เธอไม่รักได้นะ ไม่รู้อะไรฉันแล้วนะเธอไป สุดที่รัก รักเธอคนเดียวและจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงใครรักและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงใครให้ฉันฟังจนซึ้งใจ อยากจะขอซ้ำคำฝากไว้ I miss you เอาในขอดูมือของทุกคนพร้อมกันหน่อยแล้ว one two three มา น่ารักมาก โอ้เธอช่วยหันมาหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจ ได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอซ้ำคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงใครฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงใครให้ฉันฟังจนซึ้งใจไม่อยากจะขอซ้ำคำฝากไว้ I miss you คิดถึงซึ้งปะ ขอบคุณครับขอเสียงกับแดนเซอร์ของเราด้วยครับ สุดยอดมากจริงนะฮะ
เด็กๆของเราในวันนี้ดูท่าจะมีความสุขกับการกรี๊ดมากเลยนะฮะ นะครับกรี๊ดไม่เป็นจังหวะนะครับกรี๊ดไม่มีเรื่องนำนะฮะ กรี๊ดได้ทุกเวลานะฮะสุดยอดนะฮะฮะ อะไรนะ คิดถึงเหรอ ก็เหมือนกันไง ก็คิดถึงตลอดเหมือนกันแต่ทำยังไงได้ ระยะเวลามันพรากเราจากกัน จ๋า โอ้โห ส่งข้อความมาอย่างนี้เลยนะฮะ พี่ฤทธิ์ร้องเพลง Happy Birthday ให้หน่อยให้น้องพิมพ์ น้องพิมพ์คนไหนฮะ น้องพิมพ์คนนี้ อ่ะเมื่อน้องเขาขอมาเราก็อยากขัดนะครับ อ่ะทุกคนอวยพรให้น้องพิมพ์เลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่ะน้องพิมพ์อวยพรครับ เอ้ยไม่ใช่อวยพรขอพร ขอพรยัง ขอพรว่าอะไรนะฮะ อ่ะขอพรว่าให้เขินนะฮะ ฮะ ขอหอมแก้มทีหนึ่ง น้องเขาไม่ได้พูดซะหน่อยเออนี่ก็ชมน้องเขาจัง อ้าว Happy birthday to you ครับน้องสุดยอดมากเลยนะครับเกิดมาพี่ยังไม่เคยจัดงานวันเกิดพี่อย่างนี้เลยนะฮะ สุดยอดมากจริงนะครับน้องได้จัดงานวันเกิดต่อหน้าสาธารณชนขนาดนี้สุดยอดนี่ฮะก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะ อ่ะนะครับก็ วันเด็กนะครับก็คุยเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆหน่อยไหมฮะ พวกเราทุกคนผ่านการเป็นเด็กมาหมดแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อยังไม่ผ่านเป็นอยู่ ฮะ ปัจจุบันยังเป็นอยู่ สี่สิบห้าเนี่ยนะฮะ สิบสี่ อ๋อสิบสี่ สิบสี่ก็ยังเด็กอยู่เออ เอา อ่ะถามเด็กๆดีกว่าไหนไหนเด็กอยู่ไหนบ้างเนี่ยบอก บอกตรงว่าบอกตรงว่าแยกไม่ออกว่าคนไหนเด็กจริงๆคนไหนอายุเกินสิบห้าแล้วนี่แยกไม่ออกเลยนะฮะข้างหน้านี่เด็กนี่ข้างหน้าใครเกินสิบห้าบ้างดีกว่าใครเกินสิบห้าบ้างดีกว่าข้างหน้าหนูเกินสิบห้าเหรอคะ หนูสิบเจ็ดเหรอคะ อู้หน้าอ่อนมากเลยอ่ะ หน้าเด็กอ่ะ ใช้ครีมอะไรบอกพี่ด้วยนะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ตอบคำถามดีกว่าใครใครอยากตอบคำถามเดี๋ยวเอาตุ๊กตาให้หนึ่งตัว อ๋อ น้องน้องน้องอยากตอบคำถามเหรอครับอยากตอบคำถามไหม ไม่อยากตอบ ทำไมไม่อยากตอบอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เขินดิ <laughs> ถ้าใครอยากตอบคำถามได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวเป็นเด็กนะเป็นเด็กนะ ตอบคำถามง่ายๆเลย คำถามง่ายๆเลย เด็กอะไรเด็กสิบเจ็ดไม่เอา ฮะ ฮะอ๋อนี่น้องคนนี้มาเร็วมาเร็วขึ้นมาแล้วมามาหาพี่มามาพี่มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วใช่ครับมาเร็วมาเอออุ้มมาเลยครับเร็วลองเบียดอีกหนึ่งคนตกฮะมามา เห็นไหมมาเลย บอกพ่อเห็นไหมพี่ฤทธิ์เรียกเลย